เพราะมันไม่ใช่แค่หน้าเดียว มันมีทั้งหมด
อ่ะหมดหรือยังอ่ะทำไมน้อยจังเลยรุ่นเนี้ย มานี่สองเตียงนี่ข้างบนนี่อีก
คนไปส่งเตียงยังไม่กลับมานะคะ
ไม่เป็นไรคนไปส่งเตียงไม่กลับมาไม่เป็นไรไม่ต้องรอป้าติ๋มไม่ต้องรอ อันนี้เลยนี่เลยนี่สองเตียงโอ้อันนี้ผ่านแล้วแม่ฟ้าหลวงมานี่ไม่ต้องห่วงผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านต้องขึ้นไปเชียงใหม่ ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ ตรงนี้น้อยจัง
จับฉลากได้แล้ว เอามาค่ะเดี๋ยวหนูขอแจกให้
อ่ะ
รู้ใช่ไหม โอ้ได้แล้วค่ะท่านอนค่ะ
น้องคว่ำน้องหงาย
คนไข้นอนคว่ำไปค่ะ เดี๋ยวจะให้มีนอนคว่ำนอนหงาย นอนคว่ำก่อนนอนคว่ำก่อน คนไข้นอนคว่ำค่ะ พี่เลี้ยงประจำฐานเตียงที่1 2 3เป็นครูแจ็คนะคะ เตียงที่4 5 6เป็นครูกรนะคะ ส่วนเตียงที่เหลือเป็น ครู พี่กิตค่ะ คุณพ่อสอบเสร็จออกไปก่อนเดี๋ยวข้อสอบรั่ว แถวเล่น
ใครยังไม่มี
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ
คู่อ่ะ
ทุกคนโอมพร้อมกันค่ะ
มีใช่ไหมอ๋อโอเค พยายามเวลา เราเป็นหมอจับคนไข้ก็คือให้คางอยู่ตรงรู
ท่าที่1 นะคะ
อย่า ให้เลยไม่งั้นเดี๋ยวจะ
ให้นะคะ
เราดูคนไข้ด้วย
ดึงดัดกระดูกคอค่ะทั้งสองข้าง
หมอกว่าจะจับ หมอกว่าจะจับ
ดัดคอดัดคอไม่ต้องตรวจเช็คละ คอแบบว่านี่ง่ายที่สุดเลยทำ
ใช่ครับให้คานอยู่ในรูครับ
ให้
ไป 3-4 รอบเลย
อย่าให้คานเลย
ทำท่านะคะ
ทำท่าเฉยๆนะทำท่าเฉยๆ
คอนะคะข้างขวาก่อน
ข้างไหนก่อน ข้างขวาก่อนข้างขวา
ข้างขวาก่อน
ข้างขวาข้างขวา ทำท่าเฉยๆไม่ต้องดันก็ได้
คนไข้สิคนไข้
ขวา
บอกช่วยบอกหน่อยอาจารย์
เอาเลยเอาเลยเอามือแนบลำตัวเนี่ย
มือแนบลำตัวครับมือแนบลำตัวคนไข้มือแนบลำตัว
1 2 3เลย
ผมก็ยังไม่เป็นภาษา
ไหนดูท่าดิดูท่าดิ
เอาเลยเอาเลยทำไปเลยไม่ต้องบอกไม่ต้องดูซ้ายขวาถ้ามั่นใจจิ๊กเลย
ทำไปเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงดูอยู่ค่ะ
ยังดูอยู่จังหวะดูได้ไม่ได้
ถ้ามั่นใจใช้ถ่างออกใช้ถ่าง ก็จะว่า ถ่างออก ถ่างออกไม่ได้กดลง คำว่าถ่างเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนสูง
เตียงที่หนึ่งครูพี่แจ๊ค
มันจะถ่างไม่ได้เราย่อ ย่อแล้วหลังตรง
ครูพี่แจ๊คเตียงที่หนึ่งผ่านไหม
แล้วถ่างออก
สอง
การถ่างคืออย่างนี้
สองผ่านไหม
ไม่ได้กดลงอย่างนี้
สาม
ครับ
ครูพิกรผ่านไหมคะเตียงนี้เตียงนี้นะคะ
เรียบร้อยครับ
โอเค ครูพิกิตเตียงนี้ผ่านไหม
ผ่านครับเตียงนี้
เตียงนี้นะคะ
เตียงนี้เสริมนิดหน่อยครับ
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาอีกแล้วใช่ไหมโอเคเตียงนี้ค่ะ
อย่างนี้ได้แล้วครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้ตัวเองก่อน ท่าที่สองค่ะยิงธนูด้านขวาทำทั้งข้างบนและข้างล่าง ยิงธนูข้างขวาทำทั้งบนข้างล่าง
เอาคนไข้นอน แนบลำตัวครับ
โอ้ท่าสวยเลยท่าดีทีเดียวเลย
ถ่ายรูปเลยค่ะ
เอาล่างก่อนนะครับเอาล่างก่อน
ไม่ใช่ยิงธนูยิงธนูหมอยืนตรงไหนหมอยืนตรงไหน
โอ้ท่าสวยท่าสวยแม่ปานหลวงนี่ผ่านเลย
ข้างล่าง จะต้องอยู่ด้านล่าง
สลับข้างด้วย
มือจะต้องวางล่าง
มือต้องอยู่ด้านล่าง
ดูขาสิถูกไหม
อันนี้เรายืนใกล้มาในการดึงจะไม่มีครับ ยังได้ครับ แล้วเราโน้มมา เพราะฉะนั้นการยืนหมอ ถ้าเราช้อนอันนี้ไม่ได้ช้อนนี้ครับ มันจะสองท่าก็คือมีช้อนบน
อ๋อได้หยิบไปก่อน
คว่ำดึงเข้ามา มันจะเป็นการ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำทางนี้ด้วยทำข้างเดียวเดี๋ยวเดินเพกเพก สองข้างด้วยสองข้างด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
แต่ถ้าเราไปยืนอย่างเงี้ยมันจะดึงไม่ได้ ยิงธนูต้อง
ได้ เตรียมตอนแรกแม่ฟันบอกนี่ผ่านเลยท่าสวยมากเลย เหมือนกับอะไรนะอาจารย์ช้างเลย
เราถอยมาถอยมา คว่ำมือ คว่ำมือเรา
มีเตียงไหนไม่ผ่านไหมคะครูพี่เลี้ยง
นิดหน่อยกำลังเสริมนิดหน่อยครับ
กำลังเสริม
ต่อไปเราช้อน
ครูแจ็คโอเคเนาะ
ช้อน
ครูพี่กรณ์โอเคไหมโอเค ท่าต่อไปท่าที่สามนะคะคนไข้นะคะนอนท่าคว่ำหมอนะคะคนไข้ยังมีอาการปวดเข่ามากๆเลย นะคะเราจะกดจุดเวยจงแล้วก็แทงคอหมูค่ะข้างขวาก่อน
ข้างขวาข้างขวาขวาคนไข้ขวาคนไข้อยู่ข้างไหนขวาคนไข้เท้าขวา เพราะนั้นจะยืนตรงไหนเรายืนตรงไหน
กดจุดเวยจง
เวยจงยาวสันทง
เวยจงยาวสุนทง
เวยจงชิว
เวยจงเฉียว
ดี
แทงครับ
เสียบคอหมูแทงคอหมูเลย
รู้สึกว่ารุ่นนี้สอบง่ายได้เลย และท่านอนคว่ำนี่ง่ายมากเลย
จริงๆ
ทำได้3 รอบ
นอนหงายบ้างนะคะนี่เนาะ
เดี๋ยวกลุ่มนึงเลยเดี๋ยวกลุ่มนึง
ระวังมือที่เข้ามา
ไม่ เดี๋ยวชุดที่กำลัง
ถ้าคนไม่มีปัญหาจะตึง
ท่าสุดท้ายนะคะของกลุ่มนี้นะคะให้มาที่นะคะข้างซ้ายของคนไข้ค่ะ
ข้างซ้ายของคนไข้
ทำการนะคะนวดนะคะถนอมสุขภาพท่าผีเสื้อ
ผีเสื้อ butterfly
ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ
butterfly
butterfly วางมือยังไง
ผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้อสะโพก
อย่าลืมสำคัญ คนไข้ต้องบอกหมอต้องบอกคนไข้ว่าอ้าปาก
ตอนเรียนเป็นจุดค่ะแต่ตอนที่มาคนไข้มาเป็นอาการนะคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับอย่างนี้ครับ
ให้มันชิดนิดนึงครับ
เออนี่จังหวะได้จึ๊กจึ๊กจึ๊กได้
ค่อยไล่มาครับค่อยๆมา
หมุนขวากดท้องบิดเอาท่าก่อนเอาท่าก่อน เอามือตึงมือตึง อย่าลืมสำคัญคือต้องบอกคนไข้อ้าปากกดท้องบิด
ไล่มาครับไล่มา
ค่อยๆขยับ
พี่กิตผ่านไหมคะฝั่งนู้น พี่กรณ์ผ่านไหมน้องแจ็คผ่านไหม โอเคค่ะจากนั้นนะคะสลับกันนะคะระหว่างคนไข้กับหมอนะคะ คนไข้นอนหงายค่ะ หมออยู่ทางขวาของคนไข้
คนไข้เป็นหมอหมอเป็นคนไข้
โอ้ท่านอนหงายนี่จะง่ายมากเลย
ง่ายค่ะไม่ยากท่าแรกนะคะเป็นท่ากอดค่ะ
ท่ากลิ้ง กอดยังไง
กอดยังไงครับกอดยังไงกอดยังไง
เออ对对，那可以按一个强调。
วางครับ
ได้ได้ได้ โอ้ใช้ได้เลย
ใส่ลงมา ได้
เอามือวางบนข้อศอกให้ข้อศอกได้ มันกลายเป็นไม่ใช่จุด
ครับ
นิ้วมือหมอลั่น กระดูกสันหลังไม่ลั่นนิ้วมือหมอลั่น
โอ้โหมันจัดใหม่อีกแล้ว โล่งเลยค่ะน่าจะผ่านไม่ต้องดูว่าฟังเสียง
โยกตัวนี้นึงโยกตัวนี้นึงขยับ
แล้วข้อศอก
ต่
อจากนั้นนะคะท่าที่สองเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเอวเลยไม่ดีอ่ะเพราะมันยืนด้านโน้นละ
เดี๋ยวรอนี่ก่อน
เดี๋ยวข้อสุดท้าย ตะแคงขวารอเลยดีกว่าเอาเอวเลย
คนไข้นะคะ
ตะแคงขวารอเลย
ตะแคงด้านขวาเอายกข้างขวาขึ้นนะคะ ตะแคงขวาเอาข้างขวาลงเนาะ โอเคจากนั้นหมอนะคะนวดถนอมสุขภาพท่าดึงดัดกระดูกหลังค่ะ กระดูกหลังหรือกระดูกเอวนั่นเองนะคะ
ลั่นพวดเลย สองข้างสองข้างมาข้างนี้ด้วย ดูเพดานดูเพดาน
มองจิ้งจก ไม่อะไรชิดๆนี่ ไม่ได้กลัวตก มองจิ้งจกครับ
แล้วมือนู้น
มองจิ้งจกไว้
ต้องทำ
กดลง
ลั่นไหมลั่นไหมไม่ลั่นละไม่จะลั่นละ ลั่นข้างเดียว
โอ้
เสร็จได้ยังเอวสองข้างเอวสองข้าง
สองข้างครับอีกข้าง
เอวสองข้างเสร็จแล้วกลับขยับมาใครเสร็จสองข้างแล้วยืนบนหัวแล้วยืนมันดูทั้งคอเลยเอาคอทั้งบนหัวเลย คล้ายๆรอเพื่อนก็ได้ คล้ายๆรอเพื่อนดู ดูรอเพื่อนให้ครบก่อนเดี๋ยวก็
ต้องท้าทายหมอหนักๆเลยค่ะ
ใครเสร็จแล้วนะคะคนไข้นอนหงายคลายคอไว้รอค่ะ
ยืนบนหัวเลยยืนรอบนหัวเลย
คลายคอไว้รอเลย คลายต้นคอคนไข้รอเลย ได้ผ่านไหมคะ ค่ะคนไข้นอนหงายค่ะหมอคลายต้นคอรอนะคะ คลายต้นคอรอเลย ท่าสุดท้ายแล้วกันพี่หมอแจ๊คเอาท่าอะไรดี
ต้นคอเลยก็ได้
ถ้างั้นเราก็ดึงดัดกระดูกต้นคอนะคะข้างซ้ายก่อนนะคะ
มีอะไรอาจารย์ยังไม่เปลี่ยนเลย เรายืนตรงไหน
หันหน้าไปทางนู้นจ้ะ
ซ้ายลูกค้าครับซ้ายซ้ายคนไข้ครับ
ยืนเข้ามุม
จะได้เตียงสองผ่านแล้ว
ไม่ใช่ครับ
เตียงหนึ่งก็ผ่าน
อันนี้ต้องขึ้นอีกหน่อยเลย
อาจารย์บอกผ่านผ่าน
โอเค
ทำอีกข้างหนึ่งให้เพื่อนนะคะ
เดี๋ยวมันจะค้างเดี๋ยวคำว่าสบายข้างเดียว
บิดไปเลยถ้าทำแล้วมั่นใจทำไปเลยทำอีกข้างหนึ่ง
ไม่คู่นี้ ใช่ อะไรไม่ผ่านสายตาไม่เห็น
ไอ้นี่เป็นอะไรเมื่อกี้อะไรให้บิดกึ๊กข้อแรกไงคนไข้ไม่พร้อมไม่ต้องทำ เราจะดูที่ข้อแรกเราคนไข้ไม่พร้อม ใช่ใช่ คนไข้ไม่พร้อมค่ะ รู้ว่าเป็นผู้ชายไปเลย
เปียกหมดแล้วเจ็บเปียกอีกแล้ววันนี้เหงื่อเปียกทั้งตัวแล้ว
สุดท้ายเสร็จแล้วเหรอโอเคเสร็จก็ได้ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ give me five เพื่อนค่ะสุดยอดเลย ทุกคนนะคะทำความเคารพอาจารย์นะคะหันหน้ามาทางพระอาจารย์ อัญชลี วันทา อัญชลี ขอบคุณค่ะ อ่ะ พักเบรกสักเล็กน้อยแล้วก็ไปที่ห้องนู้นนะคะ ห้องเลคเชอร์ของเรา
ไปเก็บเตียงเลยไหมเนี่ยช่วยเก็บเตียงหน่อยไหม
อ่ะทำงานเสร็จนี่อย่าเพิ่งไปค่ะ ช่วยพับเตียงเลย